สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ช่องของการดูดวงค่ะเจอกับใบเตยวันนี้นะคะ ที่นี่ที่เดิมเลย หมุนมาจูนมาให้คลื่นความถี่ของเราตรงกันนะคะ มารอคอยรอยคอกันที่นี่ที่เดิมเลยค่ะ กับสถานีของการสแกนจิตสแกนใจตัวเราเอง วันนี้ใบเตยก็จะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ เป็นคลิป หัวข้อนี้นะคะเรื่องเซอร์ไพรส์นะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ 17 ถึงวันที่ 21 นะคะ เดือนพฤศจิกายน 2566 นะคะ จะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆใดเกิดขึ้นกับเราบ้าง เราก็จะมาในหัวข้อนี้กันนะคะ วันนี้มีไพ่3กลุ่ม 3 กองให้เลือกนะคะ เป็น 1 ถ้วย 3 ถ้วย 2 ถ้วยนะคะ 1 ถ้วย 3 ถ้วย 2 ถ้วยนะคะ 1 รูปค่ะที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าสะดุดใจสะดุดตาแล้วเราไปฟังคำตอบไปฟังคำทำนายกันนะคะ เช้านี้ใบเตยก็ใส่บาตรเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับสวดมนต์ยาวนะคะ ก็มาน้อมจิตน้อมใจ อนุโมทนาพูดผิดพูดถูกอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ ก็ใส่บาตรทุกเช้าอากาศดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวลงคลิป ช่วงเช้าให้ดูด้วยนะคะ อากาศดีนะคะ เสียงนกเสียงไก่ นะ มันเข้าหน้าหนาวแล้วมันก็จะมีความเย็นนะคะ สบายนะในช่วงเช้า ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่ส่งข่าวส่งคราวเด้อ ใครถูกหวย <laughs> ใครมีลาภลอยนะคะ จากคลิปที่ใบเตยเล่าที่ใบเตยฝันเห็นปู่เวทให้ฟังอ่ะ นะ ก็มีหลายๆท่านนะคะ มีโชคนะคะ ก็สมทบทำบุญเข้ามา เป็นทำบุญลงทานเนาะ เข้าใจคาดเคลื่อนกันกับคุณแม่นะคะ ตอนแรกคือ บุญลงทานวันที่ 18 นะ แต่เข้าใจคาดเคลื่อนก็ขยับไปอีก1วันเป็น 19 พฤศจิกา 2566 เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ภาพรวมของเรานะคะ ใครที่เลือกกองหนึ่งนะ เดี๋ยวเราไปเริ่มคำทำนายกันเลยค่ะ สวัสดีกองหนึ่งค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาน้อมจิตน้อมใจรับคำทำนายดีๆกันเลยค่ะ วันนี้หัวข้อนี้นะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ 17 ถึงวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวเรามาชมมาฟังกันนะคะ ก็ใส่บาตรตอนเช้าไปแล้วพร้อมกับสวดมนต์ยาวนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ แล้วก็ยินดีและดีใจกับพี่ๆที่มีโชคมีลาภด้วยนะคะ จากคลิปแรนดอมคลิปนั้นที่ใบเตยพูดถึงเรื่องของฝันนะคะ ความฝันฝันถึงปู่เวทนะคะ มาแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ ให้เลขหวย แต่ใบเตยไม่ได้ซื้อนะ เพราะว่าเป็นคนไม่เสี่ยงโชคอยู่แล้วนะคะ โอเค ใครที่ มีโชคมีลาภเข้ามานะคะก็ดีใจด้วยนะทีนี้เรามาดูกองที่หนึ่งกันนิดนึงนะคะว่าเราจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับเราไหม กองที่หนึ่งพลังงานเป็นยังไง จริงๆก็ บุญลงทานอะเข้าใจคาดเคลื่อนกัน1วันนะคะใบเตยน่าจะได้ไปทำวันที่19 18น่าจะได้เตรียมของเนาะ เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูอีกทีนึงขอเช็คพลังงานเราก่อนเนาะ ตอนนี้เราเป็นยังไงกองหนึ่ง ก็มาในคลิปฉบับสั้นๆเหมือนเดิมนะคะ มาดูเรื่องราวของเราในทุกๆวัน เราก็มาเช็ค ความรู้สึกพลังงานของเรานี่แหละรู้เท่าทันใจของเราเองรู้เท่าทันอารมณ์ของเราเองเนาะ ไพ่ขึ้นมาเป็น10ถ้วย Justice 5เหรียญเนาะ The Moon นะคะช่วงนี้ฝันแม่นนะกองหนึ่งนะ ฝันแม่นเซนส์ดีเลยค่ะ มีสีหงแม่นยำดีนะคะ The Wheel 2ดาบ บางคนหลับไม่ค่อยสนิทด้วยนะคะ9ถ้วย โอ้กังวลเรื่องเงินใช่ไหม5เหรียญขึ้นมาเลยโอ้ยพอไหมเนาะเงินเดือนนี้จะเดือนชนเดือนไหมหรือว่าจะติดลบติดขัดอะไรหรือเปล่า Emperor มีความกังวลใจกระกลุ้มสมซวงกุมขมับทีเดียวนะคะเรื่องการเงินการทองเรื่องของความคิดความรู้สึกบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะลงตัวแต่ว่าบางเรื่องมันไม่ได้ลงตัวสำหรับเรานะคะ มันมี อุปสรรคปัญหาเข้ามาอยู่บ้างนะแต่ไม่ได้มากมายเนาะเห็นราศีที่เกี่ยวข้องกับมีนกรกฎพิจิกแล้วก็มีเมษนะคะพฤษภมังกรแล้วก็กันแล้วก็ตุลนะคะ ธาตุน้ำธาตุลมขึ้นมา ค่อนข้างชัดนะคะใครที่เลือกกองนี้ก็มีความกังวลใจอยู่บ้างอันนี้ก็มันเป็นเรื่องปกตินะคะเรื่องปกติของมนุษย์ ที่จะมีบ้างที่มันเป็นความกังวลใจเป็นความไม่สบายใจนะคะ เป็นความรู้สึกที่ บางทีมันก็จะมีอารมณ์ฟุ้งซ่านคิดมากนะคะคิดไม่ตกนะคะอารมณ์ ขึ้นขึ้นลงลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างนะคะเหมือนเราเสียใจเสียความรู้สึกจากสถานการณ์หรือเหตุการณ์บางอย่างเนาะอาจจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องวิถีชีวิตของเราก็ได้นะคะเหมือนเรามีความเสียใจมีความผิดหวังจากความรู้สึกบางอย่างนะเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคมันไม่ค่อยยุติธรรมสำหรับเราเลยนะเรื่องบางเรื่องเราเต็มที่แล้วเราลุยแล้วเรามุ่งมั่นแล้วแต่ทำไมผลมันออกมาเป็นแบบนี้เรารู้สึกไม่โอเคเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รับความเป็นธรรมนะหรือถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวเหมือนสิ่งที่เราได้ตอบรับกลับมามันดูไม่คุ้มค่ากับสิ่งที่เราให้เขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ก็มีความหนักแน่นค่ะคุณก็ดูมี power นะแล้วก็เปลี่ยนพลังงานตัวเองได้ต้องว่าอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องเซอร์ไพรส์ของเรากันนิดนึงนะคะว่าจะมีเรื่องดีๆเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรที่จะเกิดขึ้นกับเราบ้าง อันนี้ก็ฟังสนุกๆไปเนาะ ฟังสนุกสนุกไป ขอให้มี คำตอบดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ เดือนนี้ใบเตยแบบทยอยทำบุญถี่พอสมควรเหมือนกันเนาะ ก็ 26 พฤศจิกาก็จะไป ทำบุญอีกรอบนึงนะคะ ก็เป็นโรงทานเหมือนกัน ได้ขนมแซนด์วิชแยม100ห่อ แต่ยังไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรเพิ่ม แต่หลักๆวันที่ 18 19 เนาะ วันที่ 19 เนี่ย ก็มีผัดไทย109ห่อ มีนมอีก 92 กล่อง แล้วก็มี ขนมคัพเค้ก 80 ชิ้นนะคะ ประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวจะลงรูปให้ดีให้ดูให้ดี อีกทีนึง คือการให้การแบ่งปันการสละบางสิ่งบางอย่างออกไปอ่ะ มันทำให้ตัวเราเองเนี่ย ได้รับโชคดีๆเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันอันนี้ก็เชื่ออยู่นะคะเชื่ออยู่ ว่าทำได้นะคะ จะทำมากทำน้อยไม่รู้อ่ะ แต่ว่า ด้วยกำลังจิตด้วยกำลังใจด้วยสภาวะใจของเราที่อยากจะทำ ด้วยจิตอันบริสุทธิ์อ่ะ มันจะทำให้เรา ได้อะไรกลับมาเยอะมากๆเลยค่ะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ 17 ถึง 21 ใบเตยมองว่า 1 ดาบ The Star Temperance ขึ้นมามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันเนาะ แล้วก็มี9ดาบออกมาด้วยมีเรื่องตกเรื่องสูงซวงอยู่บ้างนะคะ เงามืดในความรู้สึกในจิตใต้สำนึกของเรายังมีอยู่นะ เรายังสลัดความกังวลนั้นออกไปไม่ได้ แต่สถานการณ์ภาพรวมมันดีขึ้นนะคะ เราฮิวใจฮิวสุขภาพตัวเองให้ดีขึ้นได้นะคะเราก็สะสางกับ สิ่งไม่ดีต่างๆออกไปอ่ะ มันไม่ได้เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่เข้ามาแล้วมันทำให้เรารู้สึกว้าวมากอะนะคะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่เราจะเด็ดขาดชัดเจนกับตัวเองในวันที่ 17 ถึง 21 นี้ เราเคลียร์ปัญหาอุปสรรคได้เพราะหนึ่งดาบเนี่ยมันเป็นดาบที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับการลับคมมาเรียบร้อยนะคะ ก็คือพร้อมใช้งานอย่างมีคุณภาพในตัวเราเองอะเรื่องบางเรื่อง ความรู้สึกบางความรู้สึกหรือแม้แต่การที่เราติดลมในความคิดของตัวเองตรงนี้เราจะสลัดความคิดลบๆความคิดร้ายๆทิ้งไปได้นะคะ แล้วเราจะต่อสู้และเอาชนะไอ้ความกลัวความคิดลบต่างๆไปได้ นะ เราจะมองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่บวกมากยิ่งขึ้น แล้วเราจะจัดการ ความที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาออกไปได้ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาจากความรู้สึกเฉยชานิ่งเฉยนะ หรือความรู้สึกที่มันกลัดกลุ้มสูงทรงต่างๆ เราจะมีความกระตือรือร้นที่จะใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น เพราะหนึ่งคทาเนี่ยมันเป็นเรื่องของ passion ความกระตือรือร้น ความกระฉับกระเฉง ไม่ห่อเหี่ยว ไม่หมดไฟ ไม่หมด passion ไม่หมดกำลังใจอ่ะ เหมือนชีวิตเราพร้อมขับเคลื่อนไปข้างหน้า เราพร้อมพุ่งไปข้างหน้าและไม่เอื่อยไม่เฉื่อยแต่ประการใด ลุยสู้ถึงไหนถึงกันพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะปรับปรุงตัวเองนะคะมีความขมักเขม้นกระตือรือร้นที่จะใช้ชีวิตของเรารับผิดชอบของเราแบบ 100% มี power มีพลังมีอำนาจในตัวเองนะคะแล้วก็ในช่วง 17 ถึง 21 ที่จะถึงนี้เราจะมีวาจาประกาศสิทธิ์วาจามหาราชพูดแบบไหนได้แบบนั้นคิดแบบไหนได้แบบนั้นเพราะฉะนั้น จัดการระบบความคิดของเราให้ดีแล้วเราจะดึงสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตให้กับตัวเราเองได้นะคะบางท่านอาจจะเป็นชาววันพุธกลางวันพุธกลางคืนหรือราศีกุมราศีธนูหรือเป็นชาวกรกฎก็ได้นะคะอันนี้มันพลังงานแทรกขึ้นมานะ หลักๆไปสมัครงานแล้วได้งานค่ะนะไปเรียนสาขาหรือคณะอะไรก็สำเร็จราบรื่นลงตัวนะคะในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็ ความสัมพันธ์เก่าๆความรู้สึกเก่าๆวนกลับมาอีกครั้งอาจจะได้เคลียร์อะไรที่มันเป็นเรื่องราวเก่าๆที่มันค้างคาให้มันสะสางให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ
ก็ประมาณนี้ค่ะกระชับและฉับไวนะคะ ส่งท้ายด้วยหนึ่งถ้วยนะคะการที่เรารักตัวเองอย่างหมดหัวใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่ต้องพยายามมากนะคะรักตัวเองแบบ 100% ค่ะโดยที่เราไม่ต้องไป
พึ่งพิงพึ่งพาอาศัยความรู้สึกใครการที่คุณให้เกียรติตัวเองเคารพตัวเองศรัทธาตัวเองและรักตัวเองแบบ 100% อนุญาตให้ตัวเองมีความสุขแบบ 100% ตรงนี้มันเหมือนเห็นไหมคะถ้วยน้ำหวานที่มันไป ล่อเอาพมรมาดอมดมอ่ะคือคุณไม่ต้องพยายามอะไรมากเลยนะเราผึ้งเหล่าพมรก็มาติดกับเราเองนั่นแหละนะคะชีวิตก็เหมือนกันพร้อมที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาเพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณได้ในทุกๆวันนะคะอย่างที่บอกว่ารักตัวเองแล้วก็เคารพตัวเองมากๆนะคะเดี๋ยวสิ่งดีๆจะเข้ามาในเวลาที่เหมาะสมเองเนาะ วันนี้พิมพ์111รับคำทำนายดีๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขประสบความสำเร็จนะคะในทุกๆมิติในทุกๆด้านเลยค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีชาวกองสองนะคะ เย่เรามาดูกันค่ะเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับเราในวันที่ 17 ถึง 21 ที่จะถึงนี้จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาชมมาฟังกันนะคะเป็น3ถ้วยนั่นเองค่ะกองที่2ก็ขอบคุณกัลยาณมิตรที่สมทบทำบุญแล้วก็ใครที่แบบว่ามีโชคมีลาภแล้วก็ส่งข่าวใบเตยนะคะจากคลิปที่เล่าความฝันให้ฟังที่ฝันเห็นท้าวเวสสุวรรณ กับธูปที่ท่านมาใบ้หวยแต่ใบเตยไม่ได้ซื้อนะแต่เล่าให้ฟังอยู่ก็ถือว่าบางท่านก็มีโชคมีลาภไปนะคะก็ดีใจด้วยนะสงสัยปู่แบบอยากให้ <laughs> ลูกดวงลูกเพจของใบเตยมีโชคนะก็ดีใจจริงๆนะคะรู้สึกดีจริงๆอ่ะแบบอุ้ยมีข่าวดีเราได้ฟังคนอื่นพูดถึงเรื่องดีๆเราก็รู้สึกอุ้ยเรามีพลังจังเลยอ่ะเนาะ19 พฤศจิกายนนี้ก็จะเดี๋ยวทำบุญลงทานได้เป็น ผัดไทย109ห่อนะคะ ขนมคัพเค้ก80 แล้วก็นมอีก92กล่องนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็26เป็นขนมแซนด์วิชแยมนะคะ อีก100ห่อ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำอะไรเพิ่มนะคะ เดือนนี้ทำบุญลงทานประมาณ3รอบเนาะ แล้วก็บุญกฐินสามัคคี ใบเตยก็ ซื้อธงนะคะ ซื้อธง ซื้ออะไรหลายอย่างอยู่ที่มันเป็น ที่เขาซื้อใส่ห่อกฐินใช่ไหม ประมาณนั้น อ่ะ พลังงานกองสองเป็นยังไง เรามาดูพลังงานของเราสิ แฮงแมน ตีลังกาเลยจ้ะ <laughs> มีอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเราบ้างช่วงนี้ Chariot และ Hangman และ เด็กถือไม้เท้าแล้วก็10ถ้วยและ The Moon นะคะเหมือนเราไม่ค่อยสบาย มีความไม่สบายกายไม่สบายใจเนาะ เสียสละอดทนนะคะ เข้มแข็ง ว้าย The Sun <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ The Sun The Sun แล้วก็ Devil นะคะ Devil Devil แล้วก็ ราชาถ้วย โอเคเลยนะ เห็นราศีมีนราศีกรกฎราศีมังกรเนาะ พฤษภมังกรกันธาตุน้ำธาตุไฟ คือมันก็มีทั้งดีและไม่ดีอ่ะ เชิงว่าไม่ดีก็ไม่ใช่ ก็ยังมี The Sun กับราชาเหรียญขึ้นมาอยู่ที่เป็นไพ่ดีๆ จริงๆมันเป็นเหมือนลักกระปิดลักกระเปิดเนาะ บางทีก็ดีบางทีก็มีอุปสรรคมีความติดขัดอาจจะเป็นช่วงที่การเงินการทองเปิดนะ แต่ว่าสุขภาพร่างกายไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่บางครั้ง บางคนก็ ปวดหัว ปวดท้องนะคะเป็นโรคที่เคยเป็นนั่นแหละ เป็นหายหายนะคะ เป็นคนที่สุขภาพไม่ได้แข็งแรงเท่าไหร่ในบางท่าน อันนี้อาจจะส่วนน้อยเนาะ 5% 10% สุขภาพร่างกายไม่ได้แข็งแรงอะไรมากมาย แต่เป็นคนหาเงินหาทองเก่ง เป็นนักจัดการเรื่องการเงินการทองตัวยงเลยนะ คล่องตัวมากเรื่องการหาเงิน แล้วก็เป็นคนที่กล้าเปย์ตัวเองด้วยนะคะ ก็มีความกังวลใจเรื่องอะไรสักอย่างที่เราติดติดคิดคิดอยู่ แต่ว่าก็อยู่ในจุดที่เราควบคุมจัดการความรู้สึกของตัวเองได้ แต่เรานิ่งนะ คุณอาจจะดูเป็นคนที่เป็นคนแบบกระตือรือร้นกระฉับกระเฉง แต่ในมุมที่คุณจะตัดสินใจอะไรคุณค่อนข้างนิ่งนะ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครง่าย ๆด้วยนะคะ ไม่ไว้ใจใครง่าย ๆ แล้วเป็นคนที่คิดอ่านอะไรเนี่ยต้องมีเหตุต้องมีผล แล้วก็มันต้องออกมาโอเคในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ก็อย่างที่บอกบางท่านอาจจะมีความไม่สบายใจอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆไม่มากไม่มายค่ะ อยู่ในจุดที่เรารับได้อยู่นะ พลังงานการเงินไม่น่าห่วงนะ แต่พลังงานเรื่องของสุขภาพเนี่ยก็กลับมาดูแลตัวเองอย่างจริงจังนะคะ กลับมาดูแลตัวเอง คือมันเป็นอะไรที่เราเคยเป็นมาก่อนนั่นแหละ มันไม่หายสักทีอะโรคบางโรคอะไรเงี้ย นะ ดูซิว่าเราจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อะไรเกิดขึ้นกับเราไหมในวันที่ 17-21 นะคะ อย่างใบเตยก็เป็นเนี่ยปวดหัวเป็นตั้งแต่เด็กไม่รู้เป็นอะไร ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะแต่แบบ เคยตรวจดวงชะตาตัวเองนะแต่เป็นคนที่สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงจริงๆนะแต่เซนส์แบบ เซนส์ดี อันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมีเซนส์แต่ว่า สุขภาพไม่แข็งแรงนะ รอดตายหวุดหวิดตอนเป็นเด็กประมาณ3 ขวบเกือบเหลือแต่ชื่อนะอันนี้คุณยายเล่าให้ฟัง แต่ก็ป่วยบ่อยจริงๆตอนเป็นเด็กกระเสาะกระแส <laughs> อยู่รอดมาเป็นคนทุกวันนี้ได้ก็นับว่าโชคดีแล้วเนาะ เรามาดูเรื่องของกองสองซิว่าเป็นยังไง เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับเรา ชอบนินทาตัวเองจังเลย <laughs> 6 เหรียญ 5 ถ้วย ยังไง เด็กดาบ ยังไง <laughs> ว้าย1 เหรียญ มีอะไรเข้ามาให้ชุ่มฉ่ำหัวใจอยู่ ก็ไม่ได้มีดีสักทีเดียวแต่เรายังไม่พอใจไงเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะดีกว่านี้นะ น่าจะได้เยอะกว่านี้น่าจะดีกว่านี้น่าจะออกมา perfect กว่านี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฮึมฮึมพัมพัมพึมพึมพัมพัมกับตัวเองอยู่นั่นแหละนะ
ว้ายเดี๋ยวเลิก18 บวกปิดไว้ก่อน อ่ะเห็นแต่ขา โอเค อีกใบหนึ่ง
ถ้าคุณปล่อยวางอดีตได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเพราะว่าโอกาสดีๆพร้อมจะวิ่งมาแล้วนะคะ1 ดาบ มันเป็นเรื่องของการยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างในอดีตน่ะไพ่ที่ให้ความหมายในด้านลบมีเฉพาะ5ถ้วยนี่แหละที่ใบเตยรู้สึกว่ามันเป็นไพ่ที่ เรายังไม่ปล่อยวางเรายังไม่ได้ move on หรือเรายังไม่ได้ให้อภัยแบบ 100% น่ะมีบางเรื่องบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้ให้อภัยเรายังวางใจไม่ได้เรายังหวนกลับไปนึกถึงคิดถึงอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ภาพรวมเนี่ยในวันที่ 17 ถึง 21 นี้ก็ถือว่าคล่องตัวนะมีโอกาสทางการเงินการทองเข้ามาถึงจะรายจ่ายเยอะรายรับก็เยอะเหมือนกันก็ถือว่าสมดุลไม่ได้ติดไม่ได้ขัดอะไรมีโชคในเรื่องของการเงินเข้ามามากๆด้วยนะคะคือมันไม่ได้ถึงขั้นว่าเราเหลือเก็บอะไรมากมายแต่มันอยู่ในจุดที่เราใช้จ่ายได้สบายๆอ่ะมีความคล่องตัวมีความยืดหยุ่นเรื่องการเงินหรือมีโอกาสดีๆเรื่องการเงินเข้ามานะคะทำให้ตัวเราเองรู้สึกว่าเอ้ยมันคล่องขึ้นนะเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็มีคนเข้ามาจีบมาคุยเยอะแยะมากมายนะคะมารักมาชอบมาปุ้งปิ้งมุ้งมิ้งอะไรกับคุณนี่แหละนะเข้ามาชอบเข้ามาจีบนะคะมา เติมเต็มบางสิ่งบางอย่างนะคะมามอบ energy ดีๆมามอบพลังงานบวกๆให้กับคุณ เพราะฉะนั้นในวันที่ 17 ถึงวันที่ 21 อ่ะ โอกาสในเรื่องของการเงินการทองเปิดนะดวงค่อนข้างดีด้วยซ้ำนะคะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คล่องตัวนะคะแล้วก็ มีเสน่ห์มีคนมาสนับสนุน support ได้กินกาแฟฟรีชาฟรีขนมนมเนยฟรี มีแต่คนอยากมาอุปถัมภ์ค้ำชูมีแต่คนอยากมาช่วยเหลือนะคะไม่พอได้ก็ได้ไม่พอมีก็มี มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ กองที่2ไม่ได้รู้สึกว่าแย่อะไรอ่ะในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ก็ค่อนข้างสบายๆชิวๆงานก็ราบรื่นได้รับการช่วยเหลือได้รับการสนับสนุนแต่เราจะเฉยๆนิดนึงอ่ะจะเป็นช่วงที่เราใช้ความคิดเยอะแล้วเราไม่ค่อยอยากทำอะไรมากเราอยากอยู่เฉยๆอยากอยู่นิ่งๆไม่อยาก action อะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าก็เป็นช่วงที่เราสะสางปัญหาอุปสรรคได้ที่ทางความสัมพันธ์ก็ไปได้ด้วยดีบางท่านในจังหวะนี้ก็ได้ทำบุญค่อนข้างเยอะด้วยเพราะมีไพ่6เหรียญขึ้นมาก็เป็นเรื่องของการแบ่งปันการแชร์ประสบการณ์การทำบุญการให้ทานการช่วยเหลือสังคมตามกำลังที่เราช่วยที่ตามกำลังที่เราจะช่วยได้ประมาณนี้นะพลังงานกองสองเป็นประมาณนี้แหละเอาจริงก็ถือว่าใช้ได้อยู่
ถ้าเราไม่เป็นอะไรแต่ ระลึกถึงสิ่งที่เราผิดหวังซ้ำๆมานั่งบั่นทอนกำลังใจตัวเองไม่มีปัญหานะดีหมดเลยนะ
ไพ่3ถ้วยเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองเป็นเรื่องของความสำเร็จค่ะความสำเร็จความสมหวังบังเกิดโชคดีๆบังเกิดสิ่งดีๆบังเกิดก็อวยพรให้เพื่อนๆโชคดีนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้พิมพ์รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์33นะคะขอให้คุณโชคดีค่ะ
สวัสดีกองสามค่ะ
เย้เรามาดูเรื่องเซอร์ไพรส์ของเรากันดีกว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะเรื่องเซอร์ไพรส์ในวันที่17ถึง21เนาะจะมีเรื่องดีๆอะไรเกิดขึ้นกับเราบ้างแล้วก็ ยินดีและดีใจด้วยนะคะกับพี่ๆที่มีลาภลอยมีโชคมีลาภจากคลิปที่ใบเตยเล่าความฝันที่ฝันเห็นปู่เวทให้ฟังนะคะแล้วก็ บุญลงทานที่สมทบเข้ามาทำบุญด้วยกันนะคะในวันที่19พฤศจิกาจริงๆอ่ะฟังคาดเคลื่อนใบเตยได้ยินว่าวันที่18แต่คุณแม่บอกว่าวันที่19นะคะก็โอเคขยับไปอีก1วันเดี๋ยวมาลงรูปให้ดูอีกทีนึงได้ผัดไทย109ห่อได้น้ำเอ้ยไม่ใช่น้ำเป็นนม92กล่องแล้วก็เป็นคัพเค้ก80ชิ้น แบ่งปันสิ่งดีๆให้กันนะคะแล้วก็26จะไปทำโรงทานที่วัดป่าพุทธมิ่งมงคลนะคะก็เป็นตอนนี้ได้เป็นขนมแซนด์วิชแยม100กล่องเดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะมี ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่งนะคะ ราชาเหรียญขึ้นมาเลยเนาะ
เดือดจัง
พลังงานกอง2กอง3ใช้ได้นะ ค่อนข้างสันโดษแล้วก็เป็นช่วงที่สดใสค่ะชีวิตสดใสนะคะ ชัดเจนเฉียบคม ดุดันไม่เกรงใจใครนะมีการแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่ผู้อื่นด้วยนะคะ บางท่านเกิดวันอาทิตย์เกิดวันอังคาร บางท่านเกิดวันพุธนะคะ โอ้ The Tower ก็มาเนาะ มีโชคเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันไม่ทันตั้งตัวตั้งใจนะคะมีดาบและสามเหรียญพฤษภมังกรกัน แล้วก็อะไรอีกมิถุนกุมภ์วันนี้ค่อนข้างชัดแล้วก็มีกันเด่นๆเนาะแล้วก็มีธาตุไฟ พลังงานเราในช่วงนี้มันจะทำอะไรแบบปุ๊บปั๊บคล่องแคล่วว่องไวกระฉับกระเฉงปรุดปรัดนะคะคิดอะไรแล้วลุยเลยทำเลยเป็นช่วงที่มีความกระตือรือร้นมาก active มากนะกอง3คล่องตัวมากคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วช่างสังเกต รักการเรียนรู้พัฒนาตัวเองไม่หยุดนิ่งนะคะหาเงินหาทองนะคะมีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนรู้แหละว่าปีนี้จะทำอะไรเป้าหมายในชีวิตคืออะไรอยากได้อะไรอยากหาอะไรอยากทำอะไรคุณชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองมีความมั่นใจในตัวเองนะแล้วก็เป็นช่วงที่เรามองโลกในแง่ดีมองอะไรกว้างๆมองไกลๆไม่ได้มองอะไรแค่วันสองวันเรามองกว้างอะทัศนียภาพในการมองของเราคือมองภาพใหญ่ๆอะ มันก็เลยเป็นช่วงจังหวะที่ช่วงนี้เราจะมีความ active action ทำอะไรลุยๆนะมีความก้าวหน้าเรื่องการทำงานเรื่องการสะสางปัญหาอุปสรรคค่อนข้างโอเคเลยนะคะใช้ได้เลยล่ะ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับเราในวันที่ 17 ถึง 21 นะคะจะเป็นเรื่องอะไรเนาะไปดูสิ ดูนิดนึงนะคะ Temperance ว้าว หนึ่งถ้วยกรรมเทพตัวจิ๋ว Judgment ทำดีได้ดีค่ะเพื่อนๆทำดีได้ดีคิดดีได้ดี ทำอะไรได้แบบนั้นคุณเป็นคนที่มองอะไรตามเหตุตามผลตามความเป็นจริงเนาะเชื่อเรื่องของการ ปฏิบัติเชื่อเรื่องของการสร้างการทำนะคะอู้มีพลังมากเลยอ่ะราชาเหรียญอู้รอดมากกองสาม เป็นคนจริงจังจริงใจเป็นคนดีใช้ได้เลยเป็นคนที่กล้าเสี่ยงกล้าลุยกล้าลองอะไรใหม่ๆในวันที่ 17 ถึง 21 นี้9เหรียญขึ้นมาแล้วเนี่ย เพิ่งเห็นอุ้ยดีงามเลยเราสดใสพลังงานดีมากนะคะทำอะไรได้แบบนั้นจริงๆคิดดีได้ดีทำดีได้ดีพูดดีได้ดีมั่งคั่งร่ำรวยมีความสุขสนุกสนาน มันมีอะไรดีๆเข้ามาเยอะเลยอ่ะ เห็นรู้สึกใจฟูนะเลิศมากมีในเรื่องของอะไรคะเนี่ย มีในเรื่องของความโชคดีทางการเงินมีโชคจากการเสี่ยงโชคมีลาภลอยเข้ามามีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ เราจะรู้สึก หนักแน่นมั่นคงมีความมั่นใจในตัวเองนะ กล้าลุยกล้าตัดสินใจกล้าที่จะทำอะไรเพื่อตัวเองอะ่ะ เป็นช่วงเวลาที่ เรารู้สึกพึงพอใจกับตัวเองเนาะ พึงพอใจ รู้สึกสดใสรู้สึกมีพลังงานดีๆอ่ะมันเป็นพลังงานของคนที่มีความแบบ สดชื่นสดใสนะคะจิตใจ พองโตมันชิลๆมันสบายๆอยากทำอะไรเราก็ทำอยากไปไหนเราก็ไป อยากเที่ยวเราก็เที่ยวอยากกินเราก็กินอยากดื่มเราก็ดื่มมันโอนะ มันเป็นพลังงานที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเรามานั่งเครียดกับเรื่องของคนอื่นหรือมานั่งเครียดกับเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นเราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นเรามองเห็นอะไรตามความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นนะคะเรื่องเซอร์ไพรส์ใบเตยมองว่าบางคนเนี่ยมีข่าวดีเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องความรักนะคะเรื่องโชคเรื่องความรักเรื่องการเงินเรื่องของ บางสิ่งบางอย่างที่เรารอคอยมาเนิ่นนานมันสิ้นสุดการรอมันมีโชคดีๆมันมีโอกาสดีๆเข้ามาประสบความสำเร็จในเรื่องของงานมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ครอบครัวอบอุ่นความสัมพันธ์ลงตัวคุยกันแล้วเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะอยู่ในจุดที่ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตาเหล่าเทพเทวดาก็เอ็นดูคุณนะคะทั้งสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นก็อุปถัมภ์ก็ดูแลไปขอพรก็ได้รับพรที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะหุยมันดีอ่ะมัน perfect เลยอ่ะไม่อยากอ่านต่อแล้วนะคะค่อนไปทางบวกหมดเลยอ่ะไม่ได้มีอะไรที่เราจะต้องมานั่งกังวลใจมานั่งคิดมากว่าเอ้ยทำไมชีวิตมันเป็นแบบนั้นแบบนี้อันนี้อยู่ในจุดที่เรามองแล้วเราเข้าใจเราเห็นอุปสรรคเราแก้ปัญหาได้อย่างมีสติอย่างชาญฉลาดเราเห็นเป้าหมายในชีวิตชัดเจนเรารู้ว่าเราต้องการอะไรเราปรับปรุงเราเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเรามีความยืดหยุ่นกับตัวเองนะคะเราคิดอะไรนอกกรอบเราไม่ได้เป็นคนยึดติดคร่ำเคร่งอยู่กับเรื่องหรือปัญหาเดิมๆนะคะเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราตื่นรู้เรามองชีวิตด้วยความเข้าใจเราก้าวไปข้างหน้าและพร้อมที่จะสานฝันสาน เรื่องราวที่มันเป็นเป้าหมายของเราให้มันเกิดขึ้นจริงๆให้มันไปถึงเส้นชัยและชัยชนะอุ้ยมันดีงามมากเลยนะพอแล้วพอแล้วนะคะความรักก็จะสมหวังก็จะลงเอยอยู่นะ ไพ่2ถ้วยใบสรุปนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ เป็นความรักที่ดี เป็นความสุขที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับเราเนาะ ก็พิมพ์รับคำทำนายดีๆด้วยการพิมพ์ 222 แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้ว เดี๋ยวจะมาทำหัวข้อใหม่ๆให้ฟังนะคะ ช่วงนี้ก็จะลงคลิปแบบบวกลบแล้วไม่เกิน 30 นาทีด้วยหลายๆอย่างนะคะ ก็ขอให้ชาวกองสามโชคดีนะคะ แล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ มาส่งพลังงานดีๆให้ทุกวันเลยนะ ขอบคุณค่ะ